จากใจแล้วเขาก็ลานอนหลับน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงเป็นได้ ไม่ทันเกมผู้ชายที่รักมาได้ไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้า มาเขาพาตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกทางน้ำตาน้องไม่เคยหลบหนี วันเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา เขามาเปิดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงาความระจำทนทุรายเรา ตอนเขาได้คนสาวตอบแทน ก่อนพี่น้องมา อกหักแค่มีแฟนเสียท่าอกหักแค่และมีแฟนเสียท่าด้วยปัญญาด้วยราคาเขาวิชารักแท้เพียงแค่เมื่อไหวหักแล้วหายแล้วหายสิ่งจริงมาตัวมาตัดตัวปวดสวยก็ยอมได้ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใครผ่านมาก็น้ำตาฝากไว้ ยอมตัวเพราะว่าน้ำตาแพงไปดอกเบี้ยช้ำเพราะยิ่งตอกย้ำสู้ใจ แบกรับไม่ไหวกาบาไทยแข็งตัว อย่ากลัวอย่ามาตัววอนมาได้ปรึกษาในธนาคารรังสีอ่อนลงรีบมาทอนปิดบัญชีช่วยไว้ดีน้องจะมีของขวัญแทน คุณ คุณคนละผู้ใจที่ช่วยคุณคนละผู้ใจที่ช่วย ที่รวยถึงจนบอกว่าให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้เอามายกสีหัวเลิกกับตัวเลิกเดินทางเสียหากไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยว ชาใจ ใจเดียวมาปีแป้งมาปีแป้งเออเออเออ ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันค่ะ เอาสายหมออยู่ใส่สายหมออยู่ใส่
เอาขอเสียงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนี้ น่ารักเกินปุยมุย
ขอบพระคุณนะคะ มือสิบนิ้วรัตนาพรโอ้นายเอ่ยหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังจากใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่สมหารัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมเลยห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ลำได้พอผู้สอนมาได้มีอาจารย์ตำนักครีผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสอนห่วงบอกใส่แขนสมมาแต่แต่เรียนอ้อดอกทั้งศีลจังได้ลำหากินส่งเรียนจะของได้ ศีลยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงศีลยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใต้ซอยแยงเรียนแจกเปิดทางวันที่มองมองเป็นสาบลังท้องพ่อบังห้องของว่าได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากหางเรื่องกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจึงเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจึงเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความล้มอยู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่แลนานขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามันมองฟังลำลองรางวัลใหญ่มาถึงให้ลำมารวยเมื่อเด้อแฟนอย่างนี้หอนะให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้พันนักนายได้เงินละใส่ดอกอยู่เมื่อรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นน้อยเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคโชคดีหากมีงานจากเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวโลมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกฟังฟ้าเดี๋ยวลุงป้าจะภาพใหญ่อย่าลืมลงเพราะที่หนูยังคง ต้องใจแฟนก็มีสิน ขอบพระคุณนะคะ
รัตนาพรวรแว
ยาวไป ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเด้อเฮงเฮงลำลำรวยๆสุขสุขคนกันละกันค่ะ เสียงปรบมือสวยๆอีกเพียงกันแล้วกันค่ะ
เอาหันหน้ายิ้มหวานก่อนลูก
ผู้ใดนี่
เอาสิแม่นแม่งกินนู่นหน่อยให้เลยบุ
หนูคือใครคะ
น้องลำพูค่ะ
น้องลำเพลิน น้องลำเพลินนี่เป็นลูกใครคะ
ลูกพ่อโจค่ะ
อ๋อลูกพ่อโจค่ะ
ลูกพ่อโจค่ะ
พ่อโจเป็นใครลูก
ค่ะ ป้าป๋าค่ะ
เป็นป้าป๋า
ป้าป๋าค่ะ
ถ้าหนูเป็นลูกพ่อโจจริงๆหนูต้องร้องเพลงพ่อโจได้
นาตา เขาหัว หัวเจอ หัวเจอชวนข้าง เจอแล้วมีคำว่า เรา เธอแอบมีเขาตัวเราห่างไกล
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรลูก
ตัวแบบว่าแท้ค่ะ
โอ้
ฝากเพลงพ่อหนูด้วยนะคะแล้ววันพรุ่งนี้พ่อหนูจะไปร้องเพลงเพลงอะไรนะ
ตัวแบบว่าแท้
จะไปจะไปใส่ซิงเกิลก็คือ ข้อมูลมันมากเกินไปเดี๋ยวมันเออเลอ
เฮ้ยลอง
น้องลำเพลินจะของรถแห่
ลองเพลงจบแบบโอทีบ้างหัน
เออ
เฮ้ยมวนก็พอมาลองผู้เด้อ
อุ้ยว่าได้ว่าขาดเนาะกระเทิดลูกสาวข่อยมาน้ำกันสองคนแล้ววันที่นี่สิแกกเสือพอนุ่นนะครับครบสองแสนสองแสนวิว
สองแสนวิววันนี้เสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะครับผู้บริหารหนุ่มเหมือนกันนะคะผัวคอยนี่ละ แต่ว่าห่างเลิกกันแล้ว
คือสิเลือกไว้ว่าแท้
เรา เราว่าเราบ่มากระเทยเอาลูกโอ้ยไปแล้วมือมือไปยังบาดเนี่ย โอ้ย
ว่าท่านได้ว่ากติกาอยู่ลูกข่อยเอา
ใจเวอร์บอกแค่ว่าเราเป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับยาสัตว์เอาให้ไว้เพราะนั้น ยังไม่บอกกติกาเลยรู้
ขออนุญาตนะคะ แจกให้ทั่วถึงซะก่อน
แต่พ่แจกเราเพราะมาเสียข่อยเพราะท่านได้ซักอยู่
อันนี้ขออนุญาตโยนนะคะเด้อ
เอาเอาบ่ เอาบ่เนี่ย
เฮ็ดจังไดล่ะวะนี่จังสิได้เกิ้งกันน่ะ
เอาไปอย่างนอกกัน อ่ะ เอาขออนุญาตโยนเลยลูกโยนเลย
ขออนุญาตนะคะ
อ่า โอ้เหยียบนี่แม่ใคร
โอ๊ยแต่
เหยียบกันตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันนี้มัน
เนี่ย
เวอร์กับจิมีรางวัลพิเศษอยู่
รางวัลนี่ยัง
อ่าซอเราฝากมา
ฝากรางวัลยังครับ
มีรางวัลเดียว
ครับ
นับหนึ่งถึงสามผู้ใดใส่เสียสี สีสีแดงแล้วสีแดง
สีแดง
ยับ
คันระดับสอบมาเนี่ยพวกแจกเงินกับแจกทองได้เว้ย
เอารางวัลเดียวเด้อนับหนึ่งถึงสามใส่เสื้อสีแดงผู้ใดลุกขึ้นก้อนกันคอยเลี้ยวเห็นได้เลยเอาหนึ่งสอง หนึ่งสอ งสาม เอา
เอาอย่าง
ใส่ละ
เสียแดงยืนอยู่นั่น
นั่นนั่นเออเอาเสียเสียแดงส่งไล่
เออ เออเสียแดงสองไล่ยืนถ่ายอยู่หันยืนถ่ายอยู่หัน
อาจารย์เอาซ่องกระถินไหมเนี่ย เอาขึ้นนางไว้เทละบาท
อาฝากซิงเกิลของเยเบอร์น้ำเลยเด้อ
จ้า
กะเทยรุ่นพี่
กระเทยรุ่นพีค่ะตอนนี้
เออ แล้วครับตอนนี้จักล้านจักจักแสนวิวแล้ว
หกแสนแล้วล่ะค่ะซ่องเมืองจ้า
หกแสนแล้วเนาะ